ใจเย็นอย่าลึกเกินอย่าลึกเกินกลับมาหน่อย กลับมาก่อนอย่าลึกเกิน
เฮ้ยเอากระเด็นเอากระเด็นเอากระเด็น
ลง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 
ลงไปลงไป
คันเดิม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 
กระจอกมากครับน้องชายกระจอกมากครับ
วิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
คันเดิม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 
คันเดิมที่นึง
คันเดิมคันเดิมคันเดิม
โรงพยาบาลดีกว่า
ตึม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 
น้ำเกลือโรงพยาบาลดีกว่า
เริ่ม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 
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร้อง
ค่อยค่อย ค่อยค่อยนะ
เบาๆครับเต้งเบาๆครับเต้ง
ค่อยค่อยที่รักค่อย
เบาๆครับเต้ง
กลัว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 มากเลยค่ะ
เบาๆครับเต้งเจ็บไปหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนจริงหรือเปล่าเพื่อนจริงหรือเปล่า
เจ็บไปหมดแล้ว
เพื่อนอย่างนี้เลิกคบนะ
เจ็บมากแล้ว
มีข้างนอกไหนมีหางจุกจุดเป็นหมามีหางจุกจุดเป็นหมา มีหางจุกจุดเป็นหมามีเพื่อนนี้เลิกคบนะเพื่อนไม่รักเนี่ย เพื่อนนี้เลิกคบนะเพื่อนไม่รักเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกรุ๊ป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 
กรุ๊ปทีเฮดกรุ๊ปครับกรุ๊ป
กรุ๊ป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  ไอ้ยกลับมากลับมากรุ๊ปกลับมากรุ๊ปพอแล้วพอแล้วพอแล้วกรุ๊ปกรุ๊ป
กระจายเสียงไปกระจายเสียงไปเงียบ
โอเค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 กรุ๊ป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  พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูบอกให้กรุ๊ปไอ้สัส
กูบอกให้พวกมึงโฟกัสไงอีเหี้ย
พอแล้ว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 กรุ๊ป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  กรุ๊ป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 พอแล้ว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 
ลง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 เตรียมลง
กรุ๊ปมากรุ๊ปมา
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนมุมเขาได้เปรียบขึ้นไปก่อน ขี่ขึ้นไปเนินเขาดีกว่าขึ้นก่อนขึ้นก่อนพี่จะโกขึ้นก่อน เขาได้เปรียบ
ไซโคไซโคฟังเพื่อนไซโค
ไซโคขึ้นรถครับ
ปั๊มได้นะพี่แล้วไปยืน
ไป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 กันดันขึ้นไปกันดันขึ้นไปดันไปดันไป
ไม่ถ้าพังแล้วเขาต้องลงถ้าพังแล้วเขาต้องลง
เฮ้ยอะไร
จอกบอกเก่งจอกบอกเก่ง
พลังเยอะ
ก็เยอะกว่ามึงนะกัน สะทุนมากสะทุนมาก
รถที่มีกลับไป
รถก็แพงรถก็แพงกำก็เก่ารถก็แพงกำก็เก่า
กลับมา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 ติ๋วกลับมา
กลับมากระจายเสียงไป
กลับมากลับม กลับมากลับมาตี๋หิ้วตี๋หิ้วกลับมาไซโคใจเย็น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 กว่านี้พวกมึงใจเย็นกว่านี้ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
กูไปขึ้นมา
20% นะ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพอแล้วกลับมา
ลงแล้วเขาลงแล้วลงแล้วเขาลงแล้วทำอะไรรีบพัก
ล็อกรถล็อกรถล็อกรถทุกคนล็อกรถทุกคน
ล็อกรถล็อกรถ
ยึดเนินไหมขวา
ยึดเนินไหม
เล่เล่นำหน่อยเล่เล่นำหน่อย
มากลับมากลับมาขึ้นมาขึ้นมาลงลงลง
กกแคสนะไม่เป็นไร
ผมแคส
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่มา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 นี่
ไป
รอนะเนินนะอยู่เนินได้
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าไม้ไม้เข้าหน้าไม้เข้าหน้าไม้เข้าหน้า
เข้าไปเข้าไปช่วยน้อง
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามา
อุ้ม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 
อุ้มไป
ดึงเราไปชุบดึงเราไปชุบไปเล่นไปเล่นไปเล่นที่เหลือไปเล่นที่เหลือไปเล่น
เล่นหน่อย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 ดันไปหน่อยดันไปหน่อยดันไปหน่อย
ใจเย็นอย่าลึกเกินอย่าลึกเกินกลับมาหน่อยกลับมาก่อนอย่าลึกเกิน
เฮ้ยเอากันเองเอากันเองเอากันเอง
เล่เล่เล่เขาชุบ
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
OP มึงค่อยๆเล่นมึงดึงมันมามึงดึงมันมา
มึงเล่นไปตัวเล่นไปเอามันนี้เนี่ยไอเนี่ยสวยน้องน้องอุ้มมันมาอุ้มมันมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
อุ้มมันให้หมดไอ้เหี้ย
เอาโง่นะนี่ไอ้เหี้ย
กูติดถีบกูติดถีบกูติดถีบ
มันเอาเพื่อนเราไปซ่อนมันเอาเพื่อนเราไปซ่อนดูให้ดีดูให้ดีนั่นแหละไอ้เหี้ย
เดินไม่ได้ว่ะพี่เด
อะไรได้ปะ
พร้อมกัน OP
พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมไม่นี่ไม่ได้
โก้กลับมาโก้ลุงโก้กลับมาลุงโก้
ปล่อยไม่ได้ด้วยว่ะ
มานี่มานี่มานี่คนหน่อยมานี่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เพื่อนก่อนพี่ส้มแป้นครับเคลียร์เพื่อนก่อนเคลียร์เพื่อนก่อน
เคลียร์เพื่อนก่อน
เคลียร์เพื่อนมึงมาเคลียร์เพื่อนไอ้แบ็คไอ้แบ็คมาเคลียร์เพื่อนก่อน
ดันมาได้แล้วดันมาได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วพูดตรงตายอีกแล้ว
ปล่อยไม้มันนัวปล่อยไม้มันนัว
มันโดนกู
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่แบ็คแบ็ค
มันโดนกู
โดนผมด้วยจอกเนี่ย
เออ
รีบไปรีบไป
ปล่อยเล่นไปเถอะ
โง่เหี้ย
ต้องส่งเพื่อน
หมาชิบหาย
พี่
ดึงไปดึงไป
ตรงนี้ขอปากตรงนี้
ไปเอาเพื่อนมาดิ
นะเจเล่ปาก
ใครอยู่ดันไปปิดไปเรื่อยๆมันจะหมดแล้ว
จะตายตาย
โอ๊ยขายขำเหี้ยอะไรของกูเดี๋ยววันเดียวน้องไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลย
โทษพี่ครับโทษ
รับให้หนูหน่อยรับให้หนูหน่อยตัวหลังตัวหลังรับให้หนูหน่อย
หมาหนี
ไอ้ซอยปกติ ไหนเนี่ย
ชุบชุบชุบพี่ก่อน
ตาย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 ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยวันเนี้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยน้องไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
กลับมาบ้าน
อุ้ย
โง่ไอ้ควาย
อุ้มคู่ตายคู่
ในพวกนี้
ใครขำมาก
ในพวกนี้
ใครขำมากใครขำมากใครขำมากคนเนี้ยไอ้เหี้ยหิวข้าวไอ้สัตว์
แบ็คสวย
หิวข้าวกูหิวข้าวมากกูหิวข้าวมาก
ไปอุ้มศพมันติดมืออย่าแย่งกันเล่น
อีกหน่อย
เออเมื่อวานมันแช่กันไปแล้วไง
เขากิ๊กด้วยเขากิ๊กด้วยพี่แอ๊กเอาเพชรก่อนหัวเรือหัวเรือ
ปีเลยที่ไหนโง่อุ้มศพมันติดมือดิ
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพ
อุ้มศพดิอุ้มศพดิปิดเลย
กูมาเลยพวกเหี้ยกูมาแล้ว
ลุม
เจอกูใช่ไหมล่ะ
ปล่อยปล่อยออกออกปล่อยปากเล่นออกออกไปไปไปเร็วเร็วเร็วทำอะไรเร็ว
อุ้มอุ้มให้หมด
ไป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 
เขาบอกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ได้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 เดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวนึง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูบอกแล้วนะวันเนี้ยกูโมงอ่ะเพื่อนเพื่อนแม่งมีพลังเว้ย
อย่าชนอย่าชนอย่าชนเดี๋ยวกูไปแอบซ่อม